ตำรวจจังหวัดเชียงใหม่คุมเข้มร้านจำหน่ายพลุและดอกไม้ไฟเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะส่วนบรรยากาศงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัยก็เริ่มคึกคักโดยคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า300ล้านบาทค่ะ นักท่องเที่ยวร่วมงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเพื่อชมการแสดงแสงสีเสียงซึ่งจะมีการแสดง5วันและคาดว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว 200,000 คนเงินสะพัดกว่า300ล้านบาท ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ตำรวจตรวจร้านจำหน่ายพลุและดอกไม้ไฟเพื่อป้องกันอุบัติเหตุในช่วงลอยกระทงค่ะขณะเดียวกันก็ได้จัดกำลังตำรวจกว่า400นายดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ขณะที่วันนี้มีการแห่ขบวนกระทงเล็กไปตามถนนสายต่างๆเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามด้วย ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีประชาชนถ่ายภาพกับเป็ดลอยน้ำสีเหลืองขนาดความสูง 8 เมตรที่เทศบาลนครอุดรธานีนำมาลอยในหนองประจักษ์ศิลปาคมเพื่อสร้างสีสันในช่วงเทศกาลลอยกระทง เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองศรีสะเกษเร่งจัดสถานที่เตรียมงานลอยกระทงบริเวณเกาะห้วยน้ำคำโดยงดงานรื่นเริงและการประกวดนะคะเพราะอยู่ในช่วงการไว้อาลัยสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะ ขณะที่การเลือกซื้อกระทงและวัสดุใช้ทำกระทงภายในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาค่อนข้างเงียบเหงาโดยพ่อค้าแม่ค้าเชื่อว่าอาจมาจากความวุ่นวายทางการเมือง ส่วนตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ทั้ง 34 สถานีตั้งจุดตรวจตามถนนสายต่างๆพร้อมส่งตำรวจออกตรวจตราตามหมู่บ้านชุมชนเพื่อป้องกันแก๊งมิจฉาชีพลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเข้ามาก่อเหตุในช่วงงานลอยกระทง ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียได้จองห้องพักในโรงแรมต่างๆเพื่อเข้ามาร่วมงานลอยกระทงแต่พบว่ายอดจองน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะเนื่องจากไม่มั่นใจต่อสถานการณ์ทางการเมืองของไทยในขณะนี้ค่ะ